สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ผมก็สิได้ทำการ ส่งกาวครับพี่น้องส่งกาวดักนกนะครับเนาะ นี่ครับ ก็อันนึงไปกรุงเทพนะครับเนาะกระปุกหนึ่ง ไปกรุงเทพอันนี้ไป อุบลครับอุบลราชธานีนะครับเนาะ ครับ กาวชุดนี้ก็เหนียวดีครับ ปรุงมาผมก็ได้ลองทดสอบนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครับบ่ายโมงกว่าๆนี่ครับพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ ผมเอาไว้ก็ นานพอสมควรแล้วเนาะครับเนาะบ่ย่อยครับพี่น้อง ชุดนี้ แสดงว่า ผสมได้ดีอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับถ้าผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้นะครับเนาะ ทางเบอร์โทรศัพท์ 0803427901 นะครับเนาะใครอยากได้กาว ไปต่อกิ่ง ครับพี่น้องส่วนผสมก็จะมีหลายอย่างครับผม ที่หลักๆนี่เป็นยางโพครับยางต้นโพเขานี่นะครับ ครับ ผมก็ได้พันไว้โดนแล้วนะครับเนาะ ครับเหนียวดีครับพี่น้อง ทาน นกก็บ่ได้ออกต่อครับมื้อนี้ แต่เมื่อคืนนั่นฝนตกนะครับเนาะเมื่อคืนนั่นฝนก็ตกนกป่าก็บ่หาวนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ใครอยากได้กาวก็อย่าลืมเด้อครับนะทักมาครับผม ลองใส่เบิ่งโทรมา เบอร์ติงลี่นะครับเพราะว่าผมลงเบอร์ทุกคลิปครับ เดี๋ยวผมสิ เฮ็ดวิธีเก็บกาวให้เบิ่งนะครับเนาะวิธีเก็บวิธีพันเนาะครับเนาะพันกาวพันกิ่งนะครับเนาะหรือว่ายางต่อนกเขาใหญ่นะครับ สำหรับมือใหม่ครับต้องเบิ่งครับลางคนซื้อผมไปว่าอาจารย์ เวลาพันเวลาเก็บเฮ็ดจั่งใดครับเดี๋ยวผมสิแนะนำครับผม นี่ครับพี่น้อง สำหรับเวลาเราสิเก็บนะครับเนาะเอาขั้นตอนเก็บซะก่อน นี่เราก็เอาน้ำใส่มือเรานะครับเนาะให้มันเปียกเลยนะครับ ให้มันเปียกเลยครับ นี่ครับกาวเราครับพี่น้อง เราก็เอามือมาลูบๆเลยครับนี่ ให้มือเราเปียกน้ำอยู่นะครับเนาะก็ลูบเลยครับ นี่ครับ เราก็รูดออกมาเลยนะครับเนาะ วิธีการเราเก็บกาว ถ้ารูดเข้าไปทางนี้ มันบางเทื่อมันสิติดเป็นอันนี้ไม้นะครับเนาะ ที่เราดึงออกหรือว่าฉีกออก เราต้องรูดมาข้างหลังครับบ่ให้รูดไปข้างหน้าครับถ้าไปข้างหน้าก็ได้คือกันแต่ว่ากาว ของ คุณของท่านของอาจารย์ สิเบิดเนาะครับเนาะ เบิดนี่คือมันสิติดนำกิ่งไม้ครับพี่น้อง นะครับ เราก็ดึงออกจั่งซี้เลยครับ ครับสมมุติว่าถ้ามันติดอยู่นำอันนี้เราก็เอากาวเรา ปั้นๆจั่งซี้ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่ ครับกาวเราก็สิได้คืนมาคือเก่าครับเพื่อบ่ให้กาวเราเสียหายไปนะครับเนาะ นี่อากาศร้อนๆครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็บ่ได้พันหลายนะครับเนาะ เวลาเราสิต่อหรือว่าเราสิใส่เราก็นวดๆก่อนเนาะครับเนาะ นวดก็อย่าลืมน้ำครับพี่น้อง เอ้น้ำผมก็จักสิเอาผงไว้ไสเนาะ น้ำเราก็เป็นขวดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพันให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับเราเอาน้ำใส่มือเราเราแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับเนาะ เราก็เอาน้ำใส่ครับพี่น้อง นี่ครับ เราสิพันเข้าไปข้างในก็ได้ครับพี่น้องถ้าเรากะระยะ นกเราบ่ถูก เราพันเข้าไปข้างในก็ได้นะครับเนาะ เราสิเอาส่ำใดส่ำใด นี่ครับพันจากข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้ครับเวลาพัน แข็งขนาดพี่น้อง ครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งมาให้ผม ปรุงให้แบบว่าโดน อากาศร้อนนะครับเนาะยามแดดๆแนวจั่งซี้ เราก็ สามารถเอาต่อได้ครับสำหรับชุดนี้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ต้องโทรมาสั่งก่อนนะครับเนาะผมบ่มีของผมบ่ได้เฮ็ดไว้เพราะว่า มันหายากนะครับเนาะยางไม้ นี่ครับพี่น้อง นี่เนาะ เราก็พันใส่นี่แล้วเวลาเราเก็บก็ เอาน้ำใส่มือคือเก่าครับนี่ เปียกเราก็ลูบครับพี่น้อง นี่ครับรูดออกมาเลยครับ หรือว่า ยางเรามันแข็ง เวลา เราสิดึงแนวจั่งซี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ถ้ามันดึงยาก เราก็หักกิ่งไม้นี่ออกเลยครับนี่ หักกิ่งไม้นี่ก็รูดออกเลยนะครับเนาะ แต่ว่าง่านี่ผมสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไว้พันเพราะว่าสิเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็กระปุกละ 550เนาะครับ หลายเติบครับพี่น้อง ครับ พี่น้องทั้งอีสานทั้งภาคกลางเราก็ภาคใต้ก็คือสิฟังออกอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ผมคิดว่าต้องฟังออกเป็นบางคำแหล้วเนาะครับ ครับผมขอใช้ภาษาอีสานครับ เพราะว่าภาษากลางผมเว้าบ่คล่องปานใดเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องสำหรับ โอ้ เหงื่อเข้าตาครับพี่น้อง สำหรับก้อนนี้ ผมก็สิเก็บไว้ใช้เองนะครับเนาะ เหนียวครับชุดนี้ บ่แม่นก้อนส่ำนี้เด้พี่น้อง 550 หลายกว่านี้อีกสองเท่าครับพี่น้อง ก็สิประมาณ โอ้ ไข่ห่านล่ะครับพี่น้อง ใหญ่กว่าไข่ห่าน ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฮ้อนแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาทางเบอร์โทรศัพท์ 0803427901 นะครับเนาะ โทรมาหาติงลี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ